เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2567 นายอัครเดช วันไชยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการขับเคลื่อนความปลอดภัยทางถนนในกลุ่มเด็กและเยาวชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนครั้งที่ 6 โดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมือง เขต 1 และเขต 5 คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองแม่ฮ่องสอน และเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้าร่วมในพิธีเปิด โครงการดังกล่าว องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้บูรณาการร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดอบรมโครงการขับเคลื่อนความปลอดภัยทางถนนในกลุ่มเด็กและเยาวชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนขึ้น เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนที่ถูกต้องตามกฎจราจร การขับขี่อย่างปลอดภัย มารยาทในการใช้รถใช้ถนน ความรู้ที่จำเป็นเกี่ยวกับการสอบทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ พรบ.คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ข้อปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน การให้ความช่วยเหลือและการปฐมพยาบาล เทคนิคการขับรถอย่างปลอดภัย ความเสี่ยงและสภาพการเกิดอุบัติเหตุของรถจักรยานยนต์ รวมถึงการสาธิตการขับขี่รถจักรยานยนต์ให้มีความปลอดภัย ให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน จำนวน 100 คน ระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2567 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน ตำบลปางหมู อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน